นี่มันอะไรกันครับเนี่ย Robux Shop ที เอช rate ห้าจุดห้า ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยจ้า ฟาร์ม stat ไม่เต็มสักที เฮ้ย มี game pass คูณสองนี่หว่า เติม Robux ดีกว่า มารุช็อป rate ห้าจุดห้า ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยจ้า อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามแฟนเพจพี่ด้วยนะจ๊ะ
คุณเห็นอะไรไหมครับ ห้านาที ดี โอ เกิด มันเกิดอะไรขึ้น อ่า เดี๋ยวตอนนี้เราก็จะต้องมาอธิบายก่อนนะครับว่าเกมมันเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวเราขอค่า ดี โอ ก่อน เกิดอะไรขึ้นอ่ะพี่บอส ดี โอ เกิด ห้านาที ใช่เหรอพี่ อะไรเงี้ย ดูเงินครับ อันเดียว เฮ้ย <laughs> drop เงินอันเดียว อ่ะ เดี๋ยวเราต้องมาบอกกันก่อนนะครับ ก็คือตอนนี้เกมถูก reverse ไป สี่ วัน ก็คือตอนนี้ตัวเกมนะครับ ใครที่เล่นก่อนหน้านี้ สี่ วัน ข้อมูลตัวนั้นจะหายไปหมดเลย นั่นเอง ก็คือจะไปในช่วงวันที่มี Data หายนั่นเองนะครับ ก็คือตอนเนี้ยมีคนมีข้อมูลหายค่อนข้างเยอะใช่ไหม ตอนนี้เขาย้อนกลับให้แล้วนะครับ ไปถึงจุดนั้น และไอ้สี่วันที่เราเสียเวลาไปทั้งหมดนะครับ ก็จะถูกยกเลิกทิ้งไปหมดเลย และเกมตอนนี้ก็ได้เปลี่ยนการคูณแล้วเรียบร้อย คูณหกนั่นเอง คูณหกในนาทีนี้ ไม่ได้คูณแค่ไอเทม คูณยันบอสนะครับ รอบนี้คือสุดมาก อ่า เดี๋ยวเราจะเปิดข้อมูลให้ดูอีกปึ๊บ นี่ครับ ข้อมูลนะครับ จะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่เขาก็จะบอกว่าเขาจะรีเนี่ย shutdown ใช่ไหม แล้วจะ revert เนี่ย ก็คือกลับไปเมื่อสี่วันที่แล้วตรงนี้ อ่ะ เออ ก็เขาบอกว่า เฮ้ย เดี๋ยวอีเวนต์คูณสามเนี่ยจะเหลืออีกสามวันเขาจะเพิ่มให้ แต่ถ้าพักหนึ่งเขาก็เปลี่ยนเป็นคูณหก ตอนแรกก็บอกสองวัน แต่เจ้าของเกมเขาบอกว่า เฮ้ย สามวันไปเลยอีหนู รวมถึง ดี โอ ก็คูณหก What the fuck ของตอนนี้คูณหก ดี โอ คูณหก ทุกอย่างคูคูณหก แต่ข้อมูลก่อนหน้านี้ครับ ที่ใคร on มาเป็นสิบชั่วโมง เช่นพี่นะครับ หายก็ไม่ซีเรียสนะ เออ ถ้าเราเล่นเกมนี้เราเล่นชิวๆแล้วก็เล่นอยู่แล้วครับ ไม่ซีเรียส อืม คูณหกนะ ปุ๊บ คือเดี๋ยวมาดูกันว่าเราตี ดี โอ สักครึ่งชั่วโมง เราจะได้อะไรกันบ้าง อ่า เดี๋ยวเราจะตัดช่วงเขาเรียกว่าไฮไลท์ไฮไลท์ของ เฮ้ย หัวใจออก What หัวใจออก หน้านี้ หน้านี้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  สิบนาทีหัวใจออกครับผม อะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ย สิบนาทีหัวใจออกครับผม อะไรครับเนี่ยเกิดอะไรขึ้น ฮัลโหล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 อะไรครับเนี่ย อ่ะอันนี้ก็คือสรุปเลยนะครับก็ on ครึ่งชั่วโมง สามสิบสามนาทีนะครับก็ของประมาณนี้ ถือว่าดีไหม โอเคเลย คือแบบแม่งแป๊บๆเกิดแป๊บๆเกิดอาจจะยังไม่มีของแรมากนะครับเมื่อกี้เราฟุกได้หัวใจมาชิ้นหนึ่งนะครับ ซึ่งแม่งก็คือฟุกอะฟุกก็คือฟุกอะครับอยู่ดีแม่งจะออกก็ออกครับ เออแต่นี้พี่เก็บไว้ในกระเป๋าแล้วหัวใจ นี่นี่พี่ได้มาแล้ว ซึ่งแบบเหวอเหวอเหมือนกันสิบนาทีออก ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรา จะลองขายของให้ดูนะมีเงินอยู่ล้านห้า มาดูซิว่าไอของที่เราได้จากบอสดีโอได้จากนู่นได้จากนี่จากนั่นนะครับ ถ้า เรามาขายเราจะได้ประมาณกี่บาทนะครับ ปุ๊บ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 อ่ะ เมื่อกี้ขึ้นมาสี่แสน ห้าแสนละ อ่ะ เจ็ดแสน ล้านแปดก็คือเอ้ยไม่ใช่เจ็ดแสนนี่ ล้านแปดแน่วะ ล้านห้าเออล้านห้านะครับทั้งหมดก็คือล้านห้า ก็ ถือว่าเยอะไหมก็โคตรเยอะเลยสำหรับพี่นะครับคือครึ่งชั่วโมงได้แล้วเมื่อก่อนออนเป็นสิบ สิบชั่วโมงยังไม่ได้เยอะขนาดนี้เลยถือว่าเร็วมากครับก็ คูณมันก็ต้องวัดดวงอีกทีหนึ่งนะครับก็แนะนำว่าให้ on สักสองชั่วโมงแล้วก็รีเซิร์ฟเหมือนเดิม ก็ คลิปนี้ไม่มีอะไรละแค่มาบอกข่าวเฉยๆและเดี๋ยวตอนเย็น ว่าจะลงเอ่อเจ้าคลิปสอนทำ sand นะครับแล้วก็รีวิวนิดหน่อย วันนี้ bye ครับผมมาบอกข่าวตั้งแต่เช้าเลย